สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบห้า เดือนมิยอปี หกห้า นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Luna หรือ Cryptocurrency นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาและก็ศึกษาดูกราฟนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอตอนนี้ช่องทางใน TikTok ผมนะครับ ก็ผู้ติดตามเกือบ สามหมื่น แล้วนะครับ ก็ตอนเช้าเข้าระบบ TikTok ไม่ได้นะครับ น่าจะโดนบล็อกโดนแบนอีกครั้งนะครับ ปกติแล้วผม ลง คริปโตเคอเรนซีในช่องอ่า TikTok นะครับ เขาชอบแบนนะครับ หมายความว่าเขาไม่ค่อยให้ลง เราก็ไม่รู้จะทำคลิปแบบไหนที่จะให้โดนใจนะครับ บางครั้งอาจจะพูด แบบกราฟหรือราคามากเกินไปหรือเปล่า อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยทำให้ อ่าเขาเตือนมา สองครั้งแล้วครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะยื่นอุทธรณ์ร้องขอได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับ ก็ยอด สามหมื่น คนนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้ไม่ได้ลงใน TikTok ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของอ่า Bitcoin ด้วยกันเลย แล้วก็ดูตัวของทองคำนะครับ ตอนนี้มีค่าเงินบาทมากๆเลยนะครับเพื่อน เอ่อดูทองคำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถ้าดูตามเฟรมของ วีคนะครับ ก็มีโอกาสนะครับเพื่อนๆที่ทองจะหลุดลงมาตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้กลไกของตลาดทองเนี่ยเป็นแบบนี้ มีโอกาสนะครับเพื่อนมีโอกาสมากๆเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็น ทองคำอยู่ในลักษณะของหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเพื่อนๆให้กว่า อ่ามันเลื่อนไม่ได้นะครับ เนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนก่อตัวหนาแน่นนะครับเพื่อนๆหลายๆเดือนเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัวของทองคำนะครับ ก็ดูกราฟให้กับ เพื่อนๆหน่อยนะครับ ที่ในกลุ่มร้องขอกันมานะครับว่า ทำไมกราฟผมดึงไม่ได้เลย แป๊บนึงนะครับ เพราะว่าตามเฟรมใหญ่ ทองลงแล้วนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวเวลามันปล่อยมันปล่อยตุ้มเดียวตุบปล่อยร้อยดอลเลยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับก็ลองดูแล้วกันว่ามีโอกาสแค่ไหน นะครับ นี่คือทองคำ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวตัวที่ผมจะดูให้นะครับ เดี๋ยวผมดูของ Bitcoin ก่อนนะครับว่าอ่าแล้วในหรือเปล่า ตัวนี้ โอ พี ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญทำเกี่ยวอะไร มันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันร้อนแรงนะตัวนี้มันมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆลองลองดูนะ เพราะว่าเพิ่งเข้าตลาดมาแล้วก็มัน มันรู้สึกว่ามันสวิง มันมันมีอะไร layer สอง scaling อะไรสักอย่าง solution for Ethereum นะครับ ตรงนี้เพื่อนลองลองแปลดูนะครับ Can support all Ethereum นะครับ application นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวตรงนี้ลองอ่านดูแล้วกันนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มรู้สึกว่ามันเข้ามาตลาดมันขึ้นร้อนแดงแล้วตลาดลงมันก็ไม่ค่อยลงนะครับ ก็เพิ่งเข้าตลาดด้วยแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูตัวของ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ราคาของ Bitcoin นะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ บี เอ็น บี อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ เอ เอ็กซ์ อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าศูนย์ Luna นะครับ Luna อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ จี แอล เอ็ม อาร์ นะครับ โอ พี เอ็น ซี แอล Luna ผมสมมติว่าผมเองก็ตอนนี้กำลังเล็ง เอ เอ็กซ์ อยู่นะครับ เอ เอ็กซ์ นะครับ ผมยังมี Passive Income จาก เอ เอ็กซ์ แต่ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันจะลงต่ำสุดตรงไหนนะครับ สมมติว่าตอนนี้มันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก บาท ผมอยากมี Passive Income นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคิดก่อนนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ถ้าผมซื้อสักหมื่น ซื้อสักห้าหมื่น ห้าหมื่น หาร สี่แปดหก ผมจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ เอ็กซ์ วันนี้ถ้าผมมี เอ เอ็กซ์ staking หนึ่งร้อย เอ เอ็กซ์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  ผม stake หมดแล้วนะครับ สมมติสามสิบวัน สามสิบ วัน ถ้าเรามี หนึ่งร้อย ตอนนี้ไม่มี เอ เอ็กซ์ ผมไม่มีตัว เอ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ หนึ่งร้อยสอง เอ เอ็กซ์ ใช้เงิน ห้าหมื่น ใช้เงิน ห้าหมื่น ถ้าเกิด เอ เอ็กซ์ กลับไปที่ตัว ห้าพัน นะครับ คูณหน่วย สิบ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ ห้าหมื่น ก็จะขึ้นไปเป็น ห้าแสน เงินของเราจะโตเป็น ห้าแสน บาท แต่ปันผลที่เราได้ อันนี้คือต่อเดือนนะครับเพื่อนๆข้างล่างเนี่ย หกจุดสาม เอ เอ็กซ์ หกจุดสาม เอ เอ็กซ์ ถ้าเราซื้อราคานี้ถ้าเกิดมันขึ้นไปเราก็ได้เท่าตัว ถ้าเกิดลงมาเราก็ขาดทุน หกจุดสาม หกจุดสาม เอ เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก ใช่ไหมครับ สี่แปดหก คูณ หกสิบสาม นั่นหมายความว่า ตอนนี้ สี่ร้อยแปดสิบหก ได้ หกสิบสาม เอ เอ็กซ์ เป็นไปได้แล้ว อ๋อ หกจุดสาม นะครับ ไม่ใช่พูดผิด หกจุดสาม หกจุดสาม เอ เอ็กซ์ แสดงว่าผมได้เดือนละ สามพัน บาท สามพัน บาท นะครับ ถ้าเกิด เอ เอ็กซ์ กลับขึ้นไป ห้าร้อย บาท ห้าร้อย ถ้าเกิดขึ้นไป หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดขึ้นไป สองพัน บาท เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน จากเงินห้าร้อยเดือนละ หมื่นสองพัน นะเขาขอย้ำ อ่าถ้าเกิดขึ้นไปตัว ห้าพัน เหมือนเดิม ผมจะมีปันผล อยู่เดือนละ สามหมื่น สามหมื่น บาท Passive Income เดือน สามหมื่น บาท ไม่ต้องทำอะไรใช้เงิน ห้าหมื่น แต่ถ้าใช้ หนึ่งหมื่น ก็ทำสัดส่วนนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วอนาคตเกิดมันไปตัวพันตัวหมื่นอะไรก็ว่ากันไป อนาคตนี่คือคิดไว้โอเคเดือนละหกหมื่นทีนี้เราไม่ได้คิดแบบนั้นหนึ่งเคยทำจุดสูงสุดอยู่หนึ่งร้อยหกสิบหกดอลแต่ไปได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่นะไม่แน่ใจแล้วอ่าสมมติที่ห้าพันบาท ไม่ต้องตีห้าพันนะเราคูณสัก เพียงเป็นไม่ได้หนึ่งพันบาทเอ็กซ์ขึ้นเท่าตัวขึ้นไปสามสิบดอลตอนนี้สิบห้าดอลอยู่ไม่เป็นไร หกพันสามร้อย นะครับ หกพันสามร้อย ผมจะคูณกับสิบสองอ่าไม่ปีหนึ่งผมได้เกินเกินเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุนผมแค่ ห้าหมื่น นี่คือส่วนต่างแคปิตอลอันนี้คือแก้เงินปันผลนะครับเอาไปคิดต่อแล้วกันครับไม่คิดให้ฟังแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับ Bitcoin เช้านี้เป็นยังไงบ้างนะครับ บี ที ซี เช้านี้อยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดสองสอง นะครับ สองหนึ่งเจ็ดสองสอง นะครับก็ เอาเป็นว่าลึกสุดนะครับที่ผมมองในมุมมองส่วนตัวนะ ผมจะค่าเข้าตอนนี้ที่หนักๆนะครับก็โซนนี้ ส่วนนี้นะครับผมจะรอนะครับผมจะรอให้เส้นสี สีเหลืองของผมเนี่ยตัดขึ้นนะครับถ้าตัดขึ้นเนี่ยคือเรื่องแน่นะครับแต่ปัญหาคือมันจะลงมาโซนนี้หรือเปล่า นะผมไม่สามารถบอกทุกคนได้นะครับเพื่อนๆต้องดูเองนะแต่ด่านแรกที่คุณจะต้องเจอผมคิดว่ามาแน่ นะครับในมุมมองส่วนตัวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับมันไม่ใช่ว่าหลุดแค่ สองหมื่น นะครับมันทุบลงมาเลยนะครับแบบนี้ ตามข้อต่อของของของเดือนแล้วกันนะตามข้อต่อของเดือนผมจะดูปลายไส้ของเดือนแล้วกัน นะครับแต่ละ step เลยนะที่ผมตีเส้นสีเหลืองๆเนี่ย นะครับอ่าแล้วเรามาย่อยกราฟของ time frame ผมว่ามันต้องสุดรอบนี้มันต้องลงสุดผมว่านะ นะครับรอบก่อนมันลงไม่สุดเนี่ยเป็นแบบนี้ แสดงว่าผมต้องทำเส้นตรงนี้ไว้นะครับสีเหลือง สีเหลือง แล้วแล้วก็เส้นสีน้ำเงิน ผมจะ mark mark ดูไว้ก่อนอันนี้อาจจะดูว่าเหมือนการเล่นสักหน่อยนะแต่มันมีความหมายสำหรับผมนะครับ โอเคถ้าใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ว่ากันปั๊บ อืม สีชมพู โอเค ดู time frame week หน่อยอ่า week week ยังกดตัวลงนะครับ เดี๋ยวเมื่อ week ตวัดขึ้นผมก็จะเริ่มแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เริ่มจะ buy future long นะครับนะตอนนี้ให้มันกดตัวลงข้างล่างให้มันเยอะๆนะครับ ให้มันเยอะๆส่วน day หนึ่ง day หนึ่งวันนี้ถ้าเป็นไปเป็นแบบนี้น่าจะพรวดต่อได้นะถ้าไม่พรวดต่อก็มีอีกกรณีเดียว นะครับ ถ้าไม่พรวดต่อมีกรณีเดียวนะครับเพื่อนๆ ทำไส้แบบนี้อ่าเกิดการกลับตัวทันทีเลย แต่กลัวว่าจะพรวดต่อครับเพื่อนๆกลัวจะเป็นก้อแบบนี้อ่าผมกลัวจะเป็นก้อแบบนี้ กลัวเป็นข้อแบบนี้ครับ อ่าเป็นได้อีกเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นแล้วตอนนี้ตามเฟรมที่มันอยู่ อ่า เอส สี่ นะครับ ก็แนวรับ เอส สี่ นะเวลานี้เลยนะครับ ก็น่าจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับโซนนี้ปั๊บตัวนี้ไม่ผ่าน trend line เลยนะครับ ที่ผมตีไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ผ่านเนี่ยแบบนี้ อ่า นี่คือกรอบ area นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูเอาเองนะครับตรงนี้ อ่านี่คือกราฟของ Bitcoin แต่ถ้าดู เอส สี่ แล้วถ้าเรามาดูยึดถือตรงนี้ นอนกองพื้นอย่างนี้ข้อเนี้ยครับจบลงต่อ ส่วน time frame เอส หนึ่ง นะครับก็เด้งขึ้นนิดหน่อยนะครับ เอ็ม สามสิบ ก็กดตัวลงมานะครับก็วนเวียนอยู่ในกรอบนี้เลยที่ผมตีเส้น trend line ไว้ นะครับโซนนี้เพื่อนๆลองดูเองนะครับตัวเนี้ยขึ้นไป อ่าลงมาขึ้นไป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 แบบสุดๆเลยนะครับ โอเค time frame เอ็ม สิบห้า นะครับก็เดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นต่อนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะเทรด time frame ไหนนะครับเพื่อนๆอ่า เอ็ม ห้า อ่า เอ็ม ห้า เดี๋ยวก็จะตวัดขึ้นไปแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า โอเคแต่ภาพใหญ่ภาพเดือนยังลงอยู่นะครับเพื่อนๆนะยังลงไม่สุดนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะทุบไปหลุด สองหมื่น และ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็จะดึงขึ้นกลับยาวหรือเปล่านะครับก็ลองดูแล้วกันโอเคครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Ethereum อี ที เอช นะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับเพื่อนๆก็สนใจเทรดก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมพ่วงอยู่กับของ Block Exness นะครับผม เพื่อนๆสนใจก็ ในกลุ่มก็สามารถสอบถามได้นะครับนะครับผมอ่าตัวนี้ไม่มีค่า leverage ข้ามคืนครับสามารถถือข้ามคืนได้ long run ได้ระยะยาวได้ดีกว่า ไม่มีดอกเบี้ยนะครับดีกว่าในโบรกอื่นๆนะครับเพราะว่าเหมือน โอ เค เอ็กซ์ หรือ Binance นะอาจจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ เราสามารถถือ long run ได้ไม่ว่าจะเป็นทองคำก็ถือ long run ได้เช่นกัน นะครับ Ethereum นะครับราคาต่ำสุดผมคิดว่าน่าจะหลุด นะครับน่าจะหลุด หนึ่งร้อยดอลนะครับผมคิดว่า หนึ่งพัน ดอลนะต่ำ หนึ่งพันจุดเจ็ดห้า โอเคเอาลงมาแล้วนี่เออไม่ไม่ทันได้ดูนะครับเพราะพูดตั้งแต่ตอนปันกว่าๆนะครับ ดูแล้วนะครับ เอส หนึ่ง นะครับก็เขาวนเวียนอยู่ในกรอบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงเนี้ยนะหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเนี่ยโซนเนี้ยโซนขึ้นขึ้นลงลงเอาเป็นว่ากรอบที่มันจะวิ่งอยู่แถวหนึ่งสองห้าศูนย์แล้วก็โซนแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือสำหรับ Ethereum นะครับ Bitcoin เป็นยังไงบ้างครับจากที่พูดไว้ ปั๊บ อ่านี่คือ บี ที ซี โอเคนะพยายามไต่โซนนี้ครับโซนนี้ ตัวต่อไปจะดูของตัว เอ เอ็น ซี นะครับ ตอนนี้ เอ เอ็น ซี ตัวของ Binance เพื่อนๆคิดว่าจะเหลือหนึ่ง หนึ่งสตางค์ได้หรือเปล่า เราอาจจะใช้เงินหลายล้านบาทหลายบาทนะครับ แล้วถึงจะได้ ในโซนนี้เป็นโซนราคาที่ผมว่าน่าสนใจมาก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 เลยนะครับ หมายความว่าคือลงอีกนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าไปหนึ่งบาทไปได้ไหม ผมคิดว่าไปได้แน่นอน แต่อาจใช้เวลา สองสาม ปี แล้วแต่เราจะรอได้หรือเปล่า นี่คือปัญหา แต่ถ้าเกิดเราลงทุนไปหนึ่งร้อยแล้วอยากให้ได้ไปหนึ่งดอลเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลามากกว่าหน่อย แต่ถ้าเกิดลงทุนไปหนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านเนี่ย มันก็แค่หนึ่งสตางค์ก็โอเคแล้วนะครับ ผมคิดว่าแบบนี้ อยู่ที่ศูนย์สี่ตัวนะครับ หกพัน นะครับผม ศูนย์สี่ตัว หกพัน นะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างวันนี้ อ่า จะหลุดตรงนี้ไหมครับ นี่คือแนวรับของตัว ใน time frame เอส สี่ นะครับ เนี่ยเราดูแบบนี้ปั๊บ เนี่ย ดึงไส้ดึงขึ้นมาเฉียง แล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ดังนั้นแล้วแนวรับก็อยู่ประมาณโซนนี้นะครับ ไม่ทำรูใหม่นะครับ แต่แถวโซน ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วโซนนี้ อ่า สี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็ ห้าพันหกร้อย นะครับ ก็ลองดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่า ตัวของ Luna Classic นะครับ Luna Classic ตัวนี้ อ่า Luna Classic เนี่ยใช้กราฟใหม่เลยนะครับ เพราะย้ำเสมอว่าใน Binance อ่า ใน Binance เนี่ย ปกติแล้วต้องเป็น Luna Classic ที่เราเห็น ที่เราเห็นกราฟต้องเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แดงยาวแบบนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นใหม่อยู่ประมาณสัก ศูนย์สี่ตัวแล้วก็ หกพัน ณ เวลานี้ แต่ไม่ใช่ครับ บังเอิญเขาไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ อ่า แต่คงไม่ใช่คิดถึงแน่นอนนะครับผม โอเค เขาต้อง เขาเอาลูน่าใหม่เนี่ย ไปใส่ในกราฟของลูน่าเก่า เนี่ย เพื่อนๆได้รู้ไว้ด้วยนะ เออ เออ ตัวนี้ ได้ยินชื่อคำว่าลูน่าเมาเข้าใหม่ เออ ได้ยินว่าลูน่าเมื่อก่อนจาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอล ตอนนี้มันอยู่ สอง ดอล มันต้องวิ่งกลับไปนะ โอเค มันทำให้รู้สึกว่าโอเคกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราไปเห็นตัวที่ศูนย์สี่ตัว มันจะกลับไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลเป็นไปไม่ได้ แต่อาจจะกลับไปที่หนึ่งดอลก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่ามันหลอกล่อยังไงนะ นี่ผมคิดเองนะครับ เพื่อนๆเราลองดูนะ ถ้าเป็นคุณเนี่ยเข้ามาใหม่ คุณจะรู้สึกตัวไหนดีกว่า วิตายแล้วลงมาสอง สองดอลมันเคยลงมาจาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลขึ้นไป สิบสอง ดอลก็กำไร หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ อะไรแบบเนี้ย ก็ ก็แล้วแต่นะครับ แต่แล้ว แล้วแต่นะครับผม นี่คือสำหรับของ Luna อ่า ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ จะเป็นแนวรับของ ของ Luna นะครับ นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้จะเป็นตัวแนวรับของ Luna แต่แถว สองจุดสี่สาม ณ time frame สี่ชั่วโมง time frame เอส สี่ นะครับ ตอนนี้ต่างครับดูมากไม่ได้นะครับ เราต้องแน่วแน่นะครับ เพื่อนๆลงทุนเหรียญแบบนี้นะครับ โลสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณสัก สองจุดสามสี่ นะครับ เพื่อนๆ ต้านสุดก็จะเป็นประมาณสักแต่แถวโซน สองจุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่างไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับผม อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ จี แอล เอ็ม อาร์ ก็ฝาก อ่า มันลงมาตั้งแต่ สิบหก ดอลนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ ห้าสิบ ดอลตำไส้ นะครับ สิบหก ดอลเราคิดก่อน ที แอล เอ็ม อาร์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้สิบเอ็ด ดอลในกระดาน โอ เค เอ็กซ์ สิบหก ดอลดังนั้นแล้วตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตีไว้ ยี่สิบเก้า บาท อ่า นี่ผมจะชอบคิดอยู่แบบนี้ครับ ยี่สิบเก้า บาท เคยขึ้นอยู่ สิบเอ็ด ดอลเคยขึ้นอยู่ สิบหก ดอลยี่สิบ ดอลนะครับใน โอ เค เอ็กซ์ อ่าอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท สิบเอ็ด ดอลอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ เคยอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท เราคิดราคาสูงสุดก่อนแล้วกัน สองหมื่นสี่ สองพัน อ๋อไม่ใช่ อยู่ที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด ดอล สิบหก ดอลอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้มันอยู่ที่ สามสิบ บาท ตีไว้สามสิบ บาท ผม สามสิบ บาท ผมมีเงินสักหมื่น ผมทิ้งไว้ สมมติหน่วยสิบ หาร สามสิบ สามร้อย หน่วย คูณกับ หกร้อย คูณกับ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบ จาก หนึ่งหมื่น ก็โตไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณแสนกว่านะครับ แต่ปัญหาคือ หนึ่งหมื่น หาร สามสิบ ถ้ามีหนึ่งหมื่นหาร สามสิบ สามสิบสาม หน่วย ผมจะไปดูว่า staking เท่าไหร่นะครับ staking ที แอล เอ็ม อาร์ ฝากกินดอกว่าปันผลโตดอกโตด้วยนะครับ โอเค ที แอล เอ็ม อาร์ ในระยะเวลา อ่า สามสิบ วันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเกิดผมได้อยู่ สามสิบสาม หน่วยนะครับ นี่ผมไม่มีนะครับ ผมคิดให้เพื่อนๆดูนะครับ สเต็กสูงสุด วันละเดือนละ เก้า เก้าจุดสามหก ที แอล เอ็ม อาร์ ถ้าผมซื้อตอนนี้หมื่นหนึ่งนะ เก้าจุดสามหก เก้าจุดสามหก ที แอล เอ็ม อาร์ สามสิบ บาท ณ เวลานี้ ยี่สิบเก้า บาท เก้าจุดสามหก ผมไปคูณกับ สามสิบ บาท ผมจะได้เดือนดู หนึ่งร้อย เก้าสิบเอ็ด บาท ถ้าเกิด ที แอล เอ็ม อาร์ กลับไปที่ตัว หกร้อย บาท ผมจะได้เดือนอยู่ สามพันแปดร้อย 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 คูณกับ สิบสอง ผมได้เดือนละ สี่หมื่น ปีละ สี่หมื่นหกพัน ต้นทุนผมแค่ หนึ่งหมื่น ดอกเบี้ยผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับ ส่วนตัวโน้นก็ได้ประมาณเกือบ สองแสน ก็โอเคนะครับ ทั้งส่วนต่างราคา นี่คือการแนวคิดของผมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใช้คุณซื้อตามนะครับ แค่หลักคิดเท่านั้นนะครับ แต่หลักคิดนี้ก็มีเหตุผลนะครับ ส่วนตัวของลูน่าไทยนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดสองสอง นะครับผม ตอนนี้ นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับเนี่ย ไปจึ๊กๆยักษ์ตามที่ผมคาดไหมครับเนี่ย ยังวิ่งอยู่ในกรอบในเลนนี่แหละนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ